โดนัท น้องชายคนที่สาม ตะหลิวทอง น้องแพงน้องหลิว
ว่าสาธุ สาธุ ปริทิตา เราเกิดศรัทธา ตั้งมั่น เราได้หาหมอ ทำขวัญ ผมดีใจนะ ไม่หาย ผมปลื้มใจ จะได้พระนวดดีใจ ได้บวช ลูกชาย มาแล้วพ่อมาแล้ว
คอยมุ่ง
เอาไป
มานะ ผม ดใน
เข้า
ไม่สร้าง เรื่องร้ายรุมเรา ไม่มี พิษภัย นิสัยสะเพร่า ให้พ่อ ของเรา โชคร้าย จะบวชสักครั้ง ดังคำเพื่อจะล้างกรรม ติดกาย เมื่อแสงทอง ส่องฟ้า เมื่อสุริยา ลา เกิดมา ทั้งที ไม่มีระดับ เกิดมา พัก มองไม่มีมาไร มาใส่ที่คอ ปรบมือให้ก็พอ ชื่นใจ
เสียงดีโดนัทอะ
ครับสิบนิ้วกระผมพรเจิดเรืองนารายณ์ คงต้องกราบขอบคุณท่านผู้ชม ที่รักไว้ณที่นี้ทุกๆท่านนะครับ ดีใจเหลือเกินครับ วันนี้ที่ได้แสดง กับหลานชายสุดที่รักนะครับ วันนี้ก็ปลื้มใจอีกเช่นกันครับ ครับ ผมใช่ไหมครับ <laughs> ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อมา
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับศิลปินนะครับ
กราบขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นทีมงานของพระเอกสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ ได้มาทำการแสดงอยู่ที่นี่นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เอาสองนางนั่งก่อนนะ รอคิว
ขอบคุณครับ
เหงาไปก่อน
ขอบคุณครับ
บอกให้เกิดเป็นผู้ชายไม่เป็นเห็นไหม นะ